ตึกอีกพัน น้ำตกลงมา เยอะ
เขาถ่ายน้ำสระหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ เออเมื่อกี้วูบๆอ่ะ เมื่อกี้รู้สึกไหมไหวๆไหม
แผ่นดินไหวแรงมากนะครับตอนนี้ ดูนะครับแผ่นดินไหว โอ้โห ดูนะครับแผ่นดินไหวครับ โอ้ไม่น่าเชื่อ พี่ป๋องบ้านผมแรงมากเลยพี่
แผ่นดินไหวแผ่นดินไหวเฮ้ย ออกจากรถเนี่ย เฮ้ย
โอ้โหไม่น่าเชื่อครับ
ออกมาข้างนอกเลยเร็วๆด่วนเลย
แผ่นดินไหวนะครับ
ตาโดนมาข้างนอกเลยเหรอ ตาโดนมาข้างนอกเลยโอ้ดูดิเนี่ย โอ้ดูข้างในดิโอ้
แผ่นดินไหวครับแรงมากครับ ที่สวนนะครับตอนนี้
อย่างนี้ดู
โอ้โหไม่น่าเชื่อเลยครับ
โตโตอย่างนี้น่ะ เฮ้ย
เฮีย เฮีย เฮ้ยแล้วกูจะไอ้นี่ไหมเนี่ย
นี่ ย่ามึงออกมาเลยนะระวังนะอยู่ข้างในบ้านออกมา ย่า แผ่นดินไหว เฮ้ยจริงๆแผ่นดินไหว เฮ้ยน้ำกระเพื่อมเลยพี่ดู เฮ้ยยังก็ว่ายัง พี่ยังไหวอยู่ เฮ้ย เฮ้ย